สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PIERROT ยี่สิบสาม Channel นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ จะเป็นคลิปเปิดโกดังวีชนนะครับผมซึ่ง servant ที่อยู่ในวันนี้เนี่ยก็คือตัวนี้ครับ Emiya นั่นเองนะครับอ่า servant ตัวนี้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ผมไม่ตั้งใจที่จะมาทำนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันไม่ได้อยู่ในสารระบบที่ผมอยากจะทำอะไรเลยครับ แต่พอเมื่อไม่นานมานี้ครับเขาก็มีการปรับ skill มานะครับ แล้วก็มี art ใหม่นะ ซึ่งผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ว่าเอา skill ก่อนครับ พอปรับมาแล้วเนี่ยผมได้ลองแล้วนะผมแม่งว้าวมากๆเลยครับ เดี๋ยวผลมันมีอะไรบ้างเนี่ย แล้วมันว้าวยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมผมต้องขอขอบคุณนะครับ คนที่เป็นสมาชิกผมนะครับ เป็นสมาชิกช่อง PIERROT ยี่สามนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะผมจะขึ้นชื่อให้นะครับ ว่าใครเป็นสมาชิกช่องนี้บ้างนะครับผมเป็นการขอบคุณโดยตรงจากผมเลยนะครับ ขอบคุณตรงๆนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจะขึ้นชื่อให้นะว่าใครเป็น ผู้สนับสนุนช่องนี้นะครับ ใครที่มาเป็นสมาชิกนะครับผม ส่วนใครที่สนใจอยากจะมาสนับสนุนเพิ่มเติมเนี่ยก็กดที่สมัครสมาชิกของช่องได้นะครับผม ปุ่มกดสมัครสมาชิกเนี่ยก็อยู่ตรงใกล้ๆ ปุ่มกด Subscribe นั่นแหละครับ ก็ใครที่อยากมาสนับสนุนผมเนี่ยก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผม ก็เลือกระดับได้เลยนะครับ อ่า ผมก็ขอบคุณคนที่เป็นสมาชิกกูก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณก่อนหน้านี้ด้วยครับที่คนที่เคยเป็นนะครับ ก็ขอบคุณในคลิปนี้เลยนะครับ โอเคมาขอบคุณเรียบร้อยแล้ว เรามาดู ตัวของ Emiya กันดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปเปิดกรณีชนคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับตัว Emiya เนี่ยก็จะอยู่ในคลาส Archer นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มาตั้งแต่เกมเปิดแล้วนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำคลิปเขาอะไรมากเท่าไหร่เลยเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยโหเห็นไหมคุณผู้ชมครับ เขามีการปรับโฮกุนะครับผม ปรับความแรงโฮกุ ปรับ skill มา สาม ครั้งแล้วนะครับ ดูดิโหเรียกได้ว่า คือตอนเนี้ยพอผมกลับมาเล่นเนี่ย ตอนนี้เขาเนี่ยปรับมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยโหผมบอกเลยว่าเขาโคตรเก่งมากเลยนะครับ ตอนแรกที่ยังไม่ได้ปรับเนี่ยเขาก็โอเคอยู่แล้วนะครับ แต่พอได้ปรับมาครั้งล่าสุดเนี่ยคือเก่งมากๆเลยแหละนะครับ และยิ่งบวกอะไรหลายอย่างเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลใน skill ของเขากันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ servant ตัวนี้นะครับผมอัพ skill เขาไปที่ สี่สี่แปด นะครับ คือผมยังไม่มีตังค์แล้วก็ไม่มีของอัพที่แบบว่ามันจำเป็นนะครับ ก็เลยไม่ได้อัพต่อนะครับ ใครที่อยากอัพ skill เขาเนี่ยผมแนะนำไปก่อนเลยว่าอัพ skill สามนำก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มบวกพวกประสิทธิภาพของการ์ดนะครับ ส่วน skill สองกับ skill หนึ่งเนี่ยก็เอาไว้ที่หลังก็ได้นะครับ มันยังไม่ค่อยได้ใช้แล้วเท่าไหร่นะครับ ถ้าเอาเป็นตามของผมเนี่ยผมจะปั้นเป็น สาม สอง หนึ่ง นะครับ ปั้น skill นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูผล skill แรกของเขากันดีกว่านะครับ skill แรกของเขานะครับผมจะให้ผลก็คือตัว Emiya เนี่ยจะได้รับผลสถานะการหลบการโจมตีมาเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับ และยังมีผลอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มเกราะให้กับตัว Emiya เองครับขึ้นมาสาม turn นั่นเองนะครับ ยิ่งอัพมากเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของเกราะที่ป้องกันเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเกราะเนี่ยก็ถ้าเป็นอนิเมะก็คงจะเป็นโลไออัสอะครับนะครับนึกสภาพว่าเป็นอย่างนั้นกันละกันเนาะส่วน skill ที่สองนะครับผมอันนี้ตอนที่เขาปรับมาเลยแล้วกันเนาะ skill ที่สองนะครับหลังจากผ่านการปรับ skill มาแล้วเนี่ยผลของมันเนี่ยก็คือเพิ่มการ gen ดาวขึ้นมาสาม turn ครับแล้วก็เพิ่ม damage critical ขึ้นมาสาม turn นั่นเองนะครับยิ่งอัพมากนะครับผลของการ gen ดาวแล้วก็ผลใน damage critical เนี่ยก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ยิ่งแรงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่ม gen ดาวได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วน skill ที่สามนะครับอันนี้ทีเด็ดเลยครับเขาได้ปรับมาแล้วสามครั้งนะครับ <laughs> เออต้องบอกว่าสองครั้งเนาะสองครั้งนะครับซึ่งเรามาดูผลในครั้งล่าสุดของเขาที่ปรับมาเลยแล้วกันครับ อย่างแรกเลยก็คือนะครับเพิ่มประสิทธิภาพของการ์ดสามสีนะครับเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับก็เพิ่มการ์ด Art การ์ด Quick การ์ด Buster นั่นเองนะครับก็ยิ่งอัพมากนะครับก็ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพของการ์ดนั้นอะมากขึ้นนั่นเองครับโดยผลตอนอัพไปเลเวลสิบแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพของการ์ดทั้งสามสีมาอย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับและหลังจากที่ปรับ skill มาแล้วเนี่ยผลของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ย Emiya เนี่ยสามารถเลือกการ์ดโฮกุได้แล้วนั่นเองครับคือตอนแรกตัวโฮกุของเขาเนี่ยจะเป็นการ์ด Buster นะครับนี่ครับอย่างเช่นอันนี้นะครับแต่ว่าพออัปเกรด skill ที่สามของเขามาแล้วเนี่ยเขาสามารถเลือกการ์ดของสีโฮกุได้แล้วนะครับคือตอนนี้สีโฮกุเขาจะเลือกได้เป็นการ์ด Buster และการ์ด Art นั่นเองนะครับ และบอกเลยว่าไอ้ตรงเนี้ยมันโกงมากเลยครับเดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะครับ <laughs> โอเคส่วนนั้นอื่นเนี่ยก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ละมาดูผลในโฮกุของเขาอะไรแล้วกันนะครับโฮกุของเขาเนี่ยก็ได้ทำการปรับอัปเกรดมาเหมือนกันนะครับผมซึ่งตอนหลังจากการอัปเกรดมาแล้วเนี่ยผลของมันนะครับมันจะมีผลทั้งสองอย่างเลยนะทั้งการ์ด Art และก็ Buster นะครับแต่ผลหลักๆของมันเนี่ยก็คือโจมตีนะครับผมต่อศัตรูทุกตัวนะครับโดยไม่สนว่าศัตรูตัวนั้นเนี่ยจะมีเกราะอยู่หรือเปล่านะครับผมเกราะที่ว่าเนี่ยคือเกราะแบบมาชูนะครับเกราะแบบว่าเกราะธรรมดาไม่ใช่เกราะอมตะอะไรเงี้ยนะครับคือไม่ว่าศัตรูตัวนั้นจะมีเกราะมากน้อยแค่ไหนนะครับไอเกราะแบบมาชูอะไรเงี้ยโฮกุของ Emiya เนี่ยไม่สนใจพวกนั้นเลยนะครับตีทะลุเกราะพวกนั้นไปเลยนะครับผมแล้วก็ยิ่ง เอ็น พี มากขึ้นเนี่ย damage ของโฮกุก็ยิ่งแรงขึ้นนั่นเองครับส่วนผลใน overcharge ของเขาเนี่ยก็คือลด damage การโจมตีของศัตรูนั่นเองนะครับลดลงมานะครับผมยิ่ง overcharge มากขึ้นเนี่ยก็ยิ่งลด damage ของศัตรูลงมาเนี่ยได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ overcharge ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดลงมาตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสำหรับ overcharge ในโฮกุของ Emiya นะครับส่วนผลในโฮกุของเขาเนี่ยของตัว Emiya เนี่ยคือการ์ด Buster เนี่ยพอ เอ็น พี หนึ่งนะครับมันจะเพิ่ม damage มา สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการ์ด Art เนี่ยมันจะเพิ่มมา หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือมันค่อนข้างจะต่างกันนะครับอันนี้คือที่ผมหามาจากในวิกินะครับก็เรียกได้ว่า ดี ดับเบิลยู มึงจะให้ตัว Emiya ไปอยู่การ์ด Buster มาตั้งแต่ตอนแรกมึงก็ให้มันเป็นการ์ด Art ทีแรกก็จบแล้ว <laughs> เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเอาตรงเนี่ยมันก็ควรจะเป็นการ์ด Art อยู่แล้วนะครับตั้งแต่เริ่มแรกแล้วดู command card ของเขาดีครับการ์ด Art มาทั้งสามใบแล้วครับ Buster แล้วก็ Quick มาอย่างละหนึ่งเองครับคือมันก็ควรจะเป็นสาย Art ตั้งแต่แรกแล้วครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> ตัวตัว Emiya ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเป็นสาย Buster นะครับสำหรับตัวโฮกุเนาะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเออโอเคส่วนตัว Emiya เนี่ยก็ตัว art ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีนะเบื้องหลังก็จะเป็นตัว Unlimited Blade Work นะ อยู่ข้างในนั้นเลยนะครับ แล้วจริงๆอ่ะมันจะมีอีกอีก art หนึ่งนะครับ เป็น art summer นะครับผม art ชุดว่ายน้ำนะครับ คือโอ้โหเท่หล่อเลยอะแบบแม่งชีโร่เลยอะ <laughs> ชีโร่ผมขาวเลยนะครับไอ้นี่มันก็คนเดียวกันแหละเนาะ คือแม่งเท่เลยแหละนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้อัพนะ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะครับ เลยไม่ได้อัพนะครับ โอเคครับ เรามาทราบข้อมูลเบื้องต้นของเขากันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาเล่นกันสักหน่อยละกันนะครับ อ่า นี่ครับทีมผมจัดไปเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัว Emiya เนี่ยที่ผมว่าเขาพอปรับไปแล้วเนี่ยมันโหดยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรารอรับชมได้เลยนะครับ นี่ครับด่านที่ผมเลือกมาใช้ก็จะเป็นด่านที่อยู่ในคาเมลอตนะครับ ซึ่งด่านพวกนี้มันมีคลาสเซเบอร์เยอะนะครับ ก็เลยแบบเลือกมานะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ Emiya เนี่ยเขาจะได้บทตอน turn ที่สองนะครับ ไอ้ turn แรกเดี๋ยวผมให้อาลาดคุงเขาไประเบิดตัวตายก่อนครับ สเตล่าไปทีหนึ่งไป โอเค ส่วนแอนิเมชันของเขาเนี่ยผมคิดว่าก็ดีนะดูดีนะ แต่ว่า ถ้าได้ปรับใหม่อีกสักรอบนึงก็น่าจะดีกว่าเดิมนะครับ คือตอนนี้ผมว่าคือเขาก่อนหน้านี้ตอนที่ออกแรกๆตัวเขาเนี่ยได้ทำการปรับแอนิเมชันมาแล้วนะรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอตอนนี้มันก็ดูแบบค่อนข้างจะเก่าไปแล้วเนาะ ก็หวังว่าอนาคตอาจจะมีการปรับแอนิเมชันนะครับ
よし、
สำหรับตัวนี้นะ
攻め時だな。
อยากให้ปรับมาอีกสักรอบหนึ่งอะไรเงี้ยให้มันดูดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะครับ อ่านี่ครับก็จะเป็นการยิงคาร์โบแล้วก็เข้าไปฟันนะครับใช้ ดาบคู่ของเขาฟันนะครับอ่ะมาแล้ว turn เนี้ยที่ผมต้องการนะครับ ที่เขาโหดเนี่ยก็ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ หลังจากใช้โฮกุเนี่ย
この際だ。
คือโหดเลยอะพอเขาเป็นสาย
確実に攻める。
art นะผมเลือกเป็นสาย art นะครับสำหรับตัวการ์ดของโฮกุนะครับผมเลือกเปลี่ยนมาเป็นสาย art นะครับเพราะว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
癖が悪くてね。
อ่า เปิดภาพ slow ไปนะครับ ดูนะครับ
魔力を回せ。くそ、いい、了解だ。
เดี๋ยวดูผล หลังจากที่นะครับใช้โฮกุเสร็จนะครับ
I am the bone of my soul. So I play Unlimited Blade Works.
Unlimited Blade Work กันไปนะครับ แบบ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  นี่ครับพอหลังจากใช้เสร็จปุ๊บ เกรดโฮกุดูที่มัน gen กลับมาคืนดีครับคุณผู้ชมครับ นี่แทบจะ เกือบกลับมา loop โฮกุได้เลยนะครับเนี่ย ดูดิ loop โฮกุได้แล้วเนี่ย เป็นไงครับ พอมาเปลี่ยนเป็นอาร์การ์ด art ปุ๊บโอ้โหโหดเลยนะครับสำหรับโฮกุของเขาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมมาอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับโดยตัวของ Emiya เขาแล้วเนี่ยพอเขามาเป็นสาย art แล้วเนี่ยโฮกุของเขาเนี่ยค่อนข้างจะโกงเลยทีเดียวนะเพราะว่า ตอนโฮกุของเขาเนี่ยพอใช้ไปเนี่ยค่าฮิตมันเยอะนะครับตอนที่โจมตีเนี่ยจะเห็นว่าศัตรูที่โดนเนี่ยมันจะโดนแบบเยอะมากๆเลยใช่ไหมแบบว่าหลายฮิตอะหลายครั้งนะครับหลายทีนะครับคือเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยมันจะโจมตีสิบฮิตนั่นเองนะครับคือหลังใช้โฮกุไปเนี่ยคิดดูว่า ถ้าเราเอาการ์ด art นำใช่ไหมแล้วก็ตีไปสิบคิดอ่ะมันก็จะเพิ่มเกรดขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับและอย่างที่เห็นนะครับยิ่งศัตรูมีเยอะนะครับเกรดโฮกุเนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับคือผมเนี่ยเคยมาลองใช้กับตัวกาเวนเองแล้วนะครับแบบตัวเดียวๆเนี่ยเกรดโฮกุที่เพิ่มมาเนี่ยมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้แหละครับถ้าเกิดว่าเอามาคู่กับ ซี อี ที่ไม่ได้ดีมากแต่ว่ามันก็มีการ gen เกรดที่ค่อนข้างโอเคอะไรเงี้ยมันก็จะได้แค่นั้นประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เอาไปเจอกับศัตรูที่มันแบบมีเยอะๆอะไรเงี้ยโหมันไอ้นี่มากเลยนะมันเพิ่ม gen เกรดขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับเวลาที่แบบว่าจะ loop โฮกุหรืออะไรอย่างงี้นะครับอย่างที่ผมทำเมื่อกี้คือมันแบบอุ้ยผมตกใจนะตอนที่รู้ครั้งแรกนะครับคือมันเกือบ loop โฮกุได้เลยเหรอวะพอเปลี่ยนเป็นการ์ด art แล้วอะไรอย่างงี้นะครับตอนที่ผมรู้ครั้งแรกคืออยู่ในอีเวนต์ครับคือไอ Emiya ในอีเวนต์ที่ผมเล่นไปคือแบบพอใช้ไปปุ๊บอะเกรดโฮกุ gen ขึ้นมาเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแบบตกใจจนแบบคิดว่าเอาเมื่อกี้ไม่ได้ใช้โฮกุไปเหรอวะอะไรอย่างงี้เลยนะครับคือตกใจอย่างนั้นเลยนะครับแต่พอมารู้ว่าโอ้พอเปลี่ยนมาเป็นการ์ด art ในโฮกุของตัว Emiya แล้วเนี่ย โหมันโหดมากเลยครับสำหรับตัวนี้นะก็เลยคิดว่าตัวเนี้ย มันควรจะเป็นการ์ด art ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ <laughs> ดีมยูมัน เสือกให้เป็น <laughs> ตัวการ์ด Buster เฉยเลยนะครับก็โอเคพอมาเปลี่ยนเป็นปรับมาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยโหมันโหดมากนะครับสำหรับ Archer ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าใครมีนะครับโหปั้นเลยนะครับแล้วมาใช้เลยถ้าเกิดว่ายังไม่มี Archer โฮกุหมู่โหดๆอะไรเงี้ยนะตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพอปรับมาแล้วเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมไม่บอกว่า Emiya เนี่ยใส่ ซี อี อะไรนะครับผมที่ผมใส่ตอนนี้นะครับคือ ซี อี มันก็มีผลนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ ซี อี ที่มันไม่มีการ gen เกรดช่วยเพิ่มเติมเนี่ยการ gen เกรดของ Emiya เนี่ยมันก็จะขึ้นมาไม่ค่อยมากเท่าที่ควรนะครับผมเท่าที่ผมทำเมื่อกี้มันจะไม่เท่านั้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมเลือก ซี อี อะไรมาเนี่ยเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอปรับไอ้กาเวนนี่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมใช้ ซี อี ใบนี้อยู่นะครับเข้าคู่กับตัว Emiya เมื่อกี้นะครับที่ผมเอาไปเล่นนะครับเพราะว่า ซี อี ใบนี้เนี่ยมันให้เกรดโฮกุมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเริ่มต้นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับแล้วก็ยังมีการเพิ่มประสิทธิภาพของการ์ด art ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการ gen เกรดโฮกุขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะครับซึ่ง ซี อี ใบนี้เนี่ยมันจะได้มาก็ตอน อีเวนต์ Summer สองพันสิบแปด ของเกม Fate Order นะครับผมเมื่อ สอง ปีที่แล้วนั่นเองครับอีเวนต์ที่ตัวแจกเป็นโจรดำนั่นเองนะครับซึ่ง ซี ใบนี้เนี่ยผมเอามาใช้เพราะว่าผมชอบในผลเริ่มต้นเกรดโฮกุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่จริงๆเนี่ยการ gen เกรดโฮกุของ ซี อี เนี่ยมันก็มีอีกหลายใบเลยนะครับยิ่งเนี่ยล่าสุดนะครับก็คือ ซี อี แจกประจำอีเวนต์ว่ายน้ำปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะครับผมเพิ่มการ gen เกรด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม damage critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มดาว สิบห้า ดวงตอนเริ่มต้นนะครับอันนี้ไม่ปลดนะครับ ซี ใบนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำสัก สองสาม ใบกันที่คุณผู้ชมอาจจะพอหาได้หรืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า ซี การ gen เกรดแต่ละใบเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะหายากอยู่นะครับที่แบบว่ามันดีๆจัดๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าผมจะพยายามนะครับหาที่มันพออาจจะมีสิทธิ์หาได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันมีใบหนึ่งที่แบบเออมันน่าสนใจดีนะเป็น C สี่ดาวที่ทุกคนน่าจะมีด้วยนะก็คือใบนี้ครับผมลิทกับเซล่านั่นเองครับใบนี้เนี่ยผลของมันตอนยังไม่ปลดเนี่ยคือเพิ่มการ gen เกรดโฮกุขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับถ้าปลดก็คงจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอันนี้ผม ไม่ได้เปิดดูอะไรนะครับ เท่าที่จำได้นะครับผม แล้วก็ ซี อี ที่อาจจะพอจะหาได้อีกนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันน้อยแล้วนะ เท่าที่ผมนึกออกนะครับ คือมันน้อยมากๆแล้ว เอาเป็น ซี อี ใบนี้แล้วกันที่แบบว่าเอออันนี้เทพเลยนะครับ ก็คือ ซี อี Trick or Treatment นะครับ ซี อี ใบนี้เนี่ยเราสามารถเปิดหาได้ในอีเวนต์ฮาโลวีนตอนโอซาคาเบะฮิเมะนั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะหายากหน่อยนะครับ แต่ว่าผลของมันดีมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครมีเนี่ยก็ลองเอามาใช้กับตัว Emiya ดูนะครับ แล้วก็ผมแถมให้อีกใบหนึ่งอันนี้เป็น ซี อี แจกครับ ประจำอีเวนต์ Apocrypha นั่นเองครับผม Fate Apocrypha นะครับ ก็คือ ซี อี โมเดสกับตัวชิชิโกนะครับ ตัวนี้เนี่ยผลของมันก็คือเพิ่มการ gen เกจโฮกุ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพิ่ม damage critical สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มดาวมา สาม ดวงทุก turn นั่นเองนะครับ ตอนปลดเนี่ยก็น่าจะเป็น สิบห้า สิบห้า แล้วก็ สี่ ดวงนะครับ ตามสไตล์ของเกม Fate Grand Order นะครับผม อันนี้ก็เป็น ซี อี ที่ผมพอจะนึกออกแล้วก็น่าใช้กับตัว Emiya เขานะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวของผมเนี่ยจริงๆมันก็มีอีกนะ แต่ว่าผมนึกไม่ค่อยออกแล้วที่มันเป็นการ gen เกจหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวถ้านึกอะไรออกเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ไปในคลิปที่หลังก็แล้วกันนะครับผม ถ้านึกออกนะ โอเค ก็คลิปในวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าตัว Emiya เขาก็อย่างที่เห็นนะพอปรับมาใหม่แล้วมันน่าเล่นมากๆเลยนะครับ เล่นน่าเล่นกว่าเดิมนะครับ ใครที่มีเนี่ยก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับผม ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับวิธีการเล่นอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนผู้เล่น เอ็น เอ เนี่ยก็รอไปหน่อยแล้วกันนะครับ อีกสักพักใหญ่ๆแหละ ถึงจะมีให้ปรับนะครับสำหรับ skill ของตัว Emiya เขานะครับผม ส่วนใครที่เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วมีเขาเนี่ยปั้นเลยครับ ตัวนี้นี่เอามาฟาร์มเอามาอะไรนี่คุ้มแน่นอนนะครับผม ยิ่งปั้นเขาเนี่ยยิ่งอัพมากก็ยิ่งดีนะครับ เนี่ยอย่างเมื่อกี้คือมันก็เพิ่มมาเยอะแล้วนะ ถ้าผมปั้นไปเลเวลสิบเนี่ยสำหรับ skill สามเนี่ยมันคงจะดีกว่านี้นะครับ แต่ผมปั้นได้แค่แปดนะครับ มันเลยได้แค่นั้นนะครับผม ใครที่มีสิบแล้วแล้วยังไม่เคยลองเล่นเนี่ยก็ลองเอาไปลองเล่นก็แล้วกันนะสำหรับตัว Emiya นะครับผมสำหรับ skill ที่สามนะนะครับผมพอปั้นไปแล้วเนาะโอเค คลิปในวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับ ใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ใครอยากติดตามผมก็มาติดตามที่แฟน Facebook เปโรยี่สามเลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับผมอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ ใครอยากมาสนับสนุนผมนะครับก็กดสมัครสมาชิกช่องเปโรยี่สามได้เลยนะครับผม ผมก็จะขึ้นชื่อให้นะครับว่าใครเป็นผู้สนับสนุนหลักของผมนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาดูกันนะครับ ส่วนคลิปในวันนี้ผมคงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ